อาชีพเป็นแม่บ้านตื่นเช้ามาก็หันหน้าเข้าครัวเลย อันดับแรกในมื้อนี้เอมี่ก็มาเฮ็ดน้ำ celery ปั่นให้พ่อใหญ่กินเนาะ ช่วงนี้กินคุมื้อคุมื้อเลยกินแล้วก็ติดใจทุกคนคือแบบมีความรู้สึกว่ามันเข้าห้องน้ำดีดีแล้วก็ fresh สดชื่นเป็นแบบว่ากระปรี้กระเปร่าหั้นนะ แล้วก็เอมี่ก็มาเตรียมอาหารเช้าให้พ่อใหญ่เนาะเฮ็ดก็ง่ายๆดอกทุกคนอาหารเช้าของเอมี่ก็ได้ก็มีไข่ดาวแล้วก็เป็นพวกบักไม้แล้วก็มีขนมปังอบชีสไปมื้อนี้ก็ได้อันนี้ก็เป็นจานของพ่อใหญ่เนาะเอมี่ก็เสิร์ฟให้เลาไป ส่วนตัวข้อยน่ะมันก็ยังเช้าโพดข้อยก็กินบ่ได้ปกติข้อยก็กินข้าวเช้าก็ประมาณเก้าโมงสิบโมงเนาะก็เลยไปเฮ็ดน้ำ celery อันปั่นมากินข้อยก็ได้ทุกคนแล้วก็นั่งเฝ้าเป็นหมู่พ่อใหญ่ไปเนาะพอพ่อใหญ่ออกไปเฮ็ดงานแล้วข้อยก็หันหน้าเข้าครัวเด้ข้อยก็ได้อาชีพเป็นแม่บ้านมันก็ประมาณนี้ล่ะทุกคนเออเข้าครัวแหน่ออกไปซื้อกับข้าวกับน้ำคิดหาเมนูว่าสิเฮ็ดอิหยังสู่กันกินเนาะมื้อนี้เอมี่ก็เออบ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดหยังสู่พ่อใหญ่กินเป็นอาหารแลงก็ได้แต่ว่าก็กินเป็นง่ายๆดอกเอมี่ก็เฮ็ดสลัดสู่เลากินแล้วก็ดาดปลาแซลมอนไปเนาะก็มีผักมีแครอทมีแบบเอ่อหน่อไม้ฝรั่งไปนำหั้นนะเออก็เสิร์ฟเลาไปเนาะส่วนตัวข้อยข้อยก็กินแล้วมื้อนี้ข้อยก็กินตำข้าวปุ้นเผ็ดๆแซ่บๆเด้ข้อยก็ได้ทุกคนกินหยังข้อยก็บ่ลืมแบบอาหารบ้านเฮาดอกข้อยก็ได้แต่ว่าเอมี่ก็นั่งเป็นหมู่พ่อใหญ่เนาะเอาผักมากินเล่นไปหั้นนะเฮ็ดอิหยังสู่พ่อใหญ่กินน่ะก็เป็นตาเฮ็ดเป็นตาปวดเด้ทุกคนคือเลากินน่ะกินเกลี้ยงกินเบิดอีหลีเป็นแบบนี้ล่ะตลอดเลาก็ได้นั่นล่ะพออั่นกินข้าวแลงเสร็จแล้วบัดนี้เอมี่ก็เมี้ยนครัวเมี้ยนหยังเนาะก็เลยแบบโอ้ยบัดนี้ก็สิมาเฮ็ดอันน้ำอัน ginger shot ไว้ให้พ่อใหญ่กิน คือพ่อใหญ่น่ะทุกคนเลาบ่กินวิตามินจักโตเลยเอมี่ก็เลยแบบว่าสรรหาอาหารแล้วก็สรรหาแบบว่าเอ่อแบบแนวมาบำรุงเลาหั้นนะทุกคนคือแบบเลาบ่กินวิตามินเสริมเนาะมื้อนี้เอมี่ก็เฮ็ดอัน ginger shot แต่ว่าก็มีเอ่อขิงแหน่มีขี้มิ้นแก่แหน่แล้วก็มีอันบักนาวเลมอนแล้วก็มีส้มหั้นนะทุกคนหรือว่าบักเกี้ยงน้อยหั้นนะบ้านเฮาเนาะอือเอมี่ก็ล้างทำความสะอาดดีๆปอกเปลือกออกแล้วก็ซอยเป็นตอนน้อยๆเนาะแล้วก็มาปั่นไปแบบนี้ล่ะทุกคนเติมน้ำไปหน่อยนึงเนาะมันก็จั่งปั่นง่าย แล้วเอมี่ก็ไปตองเออก็สิเอาแต่น้ำหั้นล่ะจังหวะนี้ก็โอ้ยใช้เวลาแท้เด้อทุกคนเทื่อมันสิอั่นลงไปเทื่อละหยดเนาะแล้วตองออกมาก็ได้ประมาณนี้ล่ะทุกคนแต่ว่าหือกลิ่นขี้มิ้นนี่ก็อยากว่าแรงอยู่เด้ทุกคนมันก็เป็นอันเอ่อเผ็ดๆหืนๆเนาะมันก็บ่แซ่บดอกทุกคนอันประเภทแบบนี้นะแต่ว่าเราก็กินไปแบบว่าเพื่ออันสุขภาพเนาะอันนี้เอมี่ก็ซีมซื่อๆดอกตามปกติเราก็กินตอนเช้าๆกินตอนแบบว่าท้องว่างหั้นนะทุกคนเอ้ยหืนคักเผ็ดคักขนาดทุกคนนั่นล่ะแต่ว่าก็บ่เป็นอิหยังเอมี่กับพ่อใหญ่นะขอแต่ว่าเรื่องสุขภาพนี่ให้เราสองคนน่ะกินได้เบิดทุกคนอืมกินไปอันนั้นไปแล้วบัดนี้โอ๊ยนั่งไปนั่งมาคือเป็นเปรี้ยวปากแท้น้อข้อยก็ได้ทุกคนจนว่าดึกแล้วเดะนี่ก็จนสิเข้านอนแล้วก็เลยว่ามีบักม่วงที่หิ้วมานำแต่ประเทศไทยพู้นล่ะเก็บได้โดนได้นานขนาดทุกคนเอ้ยข้อยก็จัดไปอันคักๆแล้วมื้อนี้ก็ได้ส้มแข้วคักทุกคนเอ้ยนั่นล่ะคลิปวิดีโอมื้อนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ล่ะทุกคนมื้อนี้ก็กินแบบแซ่บๆตื่นเช้ามานี่เอ้ยเข้าห้องน้ำดีขนาดทุกคน